สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักของน้าตุลนะครับ เรามาเจอกันอีกแล้วครับ ก่อนวันวาเลนไทน์หนึ่งวัน <laughs> พรุ่งนี้ก็จะเป็นวาเลนไทน์แล้ว โอ้ย คนโสด หาคนรักไม่ได้อย่างฉัน <laughs> มันช่างช้ำใจซะเหลือเกิน แต่สำหรับคนไหนที่เขามีความรักกันก็เริ่มซะเลยคืนนี้นะครับ อุ่นเครื่องก่อน แล้วพรุ่งนี้ เราค่อยว่ากัน <laughs> วันนี้นี่เราก็ นัดเจอกันครับท่านผู้ชมอ่าให้ส่งเค้กส่งอะไรให้กันไป เพราะพรุ่งนี้มันไม่ใช่วันเวลาที่จะกินเค้ก มันเป็นเวลาที่เราจะไปดูหนังมืดๆแล้วก็จับมือกัน แล้วก็บอกว่าวันนี้วันวาเลนไทน์นะ ผมรักคุณ เอ้ยฉันก็รักคุณค่ะ โอ้ยมันช่างหวานขนลุกกับพวกโต๊ะเก้าอี้ข้างๆที่แอบได้ยินเหลือเกิน มันเป็นความสุขครับท่านผู้ชมครับ ความรักอะจริงๆแล้วมันมีได้ทุกวันแหละ แต่ว่าเราถือเอาวันพิเศษหน่อย แบบพี่ไทยครับ ใครเขามีวันพิเศษอะไรเรามีด้วย วันวาเลนไทน์ก็เป็นหนึ่งในจำนวนวันที่เราไปมีกับเขา ซึ่งมันเป็นวันของพวกฝรั่งเขานับถือกันอย่างนั้นเขาสนุกกัน ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ถ้าอะไรที่มันทำแล้วมันสนุกมันดีอ่ะก็ทำสิใช่ไหมครับ อย่างน้อยเราก็มีวันแห่งความสุขเพิ่มขึ้นมาอีกวันหนึ่งนะครับในชีวิตก็คือวันแห่งความรัก วันวาเลนไทน์ดอกกุหลาบแพงโอ้ยแหมหมั่นไส้เหลือเกิน เวลาธรรมดาเนี่ยดอกละไม่กี่บาทพอวาเลนไทน์โอ้โหเป็นหลายสิบบาท ก็จะซื้อไหมล่ะ แฟนคุณรออยู่ตรงนั้นน่ะ ถ้าคุณไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะ เก็บไว้เดี๋ยวก็มีคนอื่นมาซื้อแน่แม่ค้าก็จะยิง เราก็ต้องยอมครับ ดอกละเท่าไหร่ก็ได้ เอ้า กัดฟันดอกละบางทีดอกละห้าสิบบาท เราก็ยังยอมเลย ดอกละร้อยเราก็ยอม ขอเพียงให้ได้เอาไปยื่นให้กับนางผู้เป็นที่รัก <laughs> ในวรรณคดี อุ้ยแหมมันพูดแล้วมันขนลุกครับจั๊กจี้ใจไอ้คนวัยเจ็ดสิบอย่างผมเนี่ย มา คุยเรื่องความรักนี่มันออกจะไม่เข้าท่า เราต้องคุยเรื่องข่าวหน่อย ที่ตอนนี้เขากำลังแย่กันเลยครับ ผมกำลังขับรถหนีให้ไกลออกจากกรุงเทพไปนะครับ เพราะว่าณตุนเนี่ย ไม่อยากให้มันอากาศไม่ดีเขาว่ากรุงเทพตอนนี้หายหรือยังไม่รู้ ไม่ได้ฟังข่าวเลยเลยฟังข่าวว่าอากาศไม่ดีในภาคเหนือ ก็คือลำปางมั่งละ นะเออแม่ฮ่องสอนมั่งละ อากาศไม่ดี เพราะว่า ชาวป่าเขาถึงเทศกาลที่เขาฤดูกาลที่เขาจะต้องเผาป่า เขาก็ทำกันมาอย่างเงี้ยหลายสิบปีแล้ว ก็ไม่เห็นจะแก้ได้เลย ไม่เห็นไปแนะนำอะไรให้เขาหยุดการเผาป่าได้ แล้วก็ไปโทษว่าไอ้ที่มันไฟไหม้นี่เพราะว่าไฟป่า ผมไปถามคุณลุงที่เราไปถ่ายเกี่ยวกับเรื่องไผ่ในรายการโยเกษตร Amazing เนี่ยนะครับ คุณลุงทำไผ่ขาย ผมก็บอกเออบ้านผมก็มีพื้นที่มีไร่มีมีมีไผ่เหมือนกัน แต่ว่า ไฟมันไหม้ป่า ทำให้ไฟไหม้ในด้านหลังของผม มากเลย นะเพราะว่าเวลาหน้าร้อนเนี่ยอากาศมันร้อนจัด ไอ้ใบไผ่เนี่ยมันก็จะสีกันนะจนกระทั่งเกิดเป็นไฟ เราก็เลยมีไฟป่าผมเองเห็นกับตาเพราะว่าที่ไร่ผมก็เป็น นะที่องครักษ์ครับตำบลองครักษ์นครนายกอำเภอองครักษ์ พอถึงช่วงฤดูกาลที่อากาศร้อนๆเนี่ยมันก็จะมีการเสียดสีกันแล้วก็จะมีไฟไหม้ขึ้นมาต้องมาเอาวิ่งกระแป๋งกระเป๋งอะไรมาลดกันใหญ่ ฉีดกันใหญ่ ตอนนี้ผมพอผมพูดอย่างนี้คุณลุงที่ท่านที่ทำที่ที่ที่ขายพันธุ์สายพันธุ์ไผ่แล้วก็เป็นเป็นคุณลุงไผ่นะครับคือท่านปลูกไผ่ซะจนชินละ ท่านก็บอกว่า ไม่มีหรอก ไอ้ไฟไหม้ป่าอะไรที่จะมาขูดกันร้อนยังไงก็เหอะลุงไม่เชื่อเพราะว่าเอาหินขูดกันยังไงไฟยังไม่ลุกเลย อย่าว่าแต่ใบไม้โดนแดดโดนอะไรแหมใบแห้งโดนแดดแล้วไฟไหม้ป่า มันเกิดจากคนนั่นแหละ ที่เข้าไปไม่ว่าจะเป็นพรานป่าหรือไอ้คนเฝ้าบ้านเรา ที่มันสูบบุหรี่แล้วมันก็โยนทิ้งไปมันพลาด มันก็ไปเจอไอ้ใบไม้แห้งใบไม้เฮิ่งมันก็ไหม้สิ ถ้าไม่เป็นไฟจริงอ่ะอยากจะรู้นักว่ามันจะไหม้จริงเหรอ คุณลุงไม่เชื่อครับท่านผู้ชมคุณลุงบอกว่าไม่จริงไม่มีที่จะเป็นอย่างนั้นได้ เอาหินขัดขูดกันแทบตายไฟยังไม่ลุกเลยเพราะฉะนั้นไอ้ไฟป่าเนี่ยมันเกิดจากมนุษย์ ก็ต้องหาทางแก้กันนะครับขอร้อง เนี่ยเวลาผมขับรถเนี่ย โพลเพลโพลเพลอย่างเงี้ย ก็มีรถบางประเภทที่ไม่ยอมเปิดไฟหน้าควรเปิดได้แล้ว ไฟหน้าเนี่ยรถแล้วเราอะมองข้างหลังเราจะได้เห็นว่ามีคนตามมา ใช่ไหมนี่มองไม่เห็นหรอก แล้วสีดำแล้วก็ไม่เปิดไฟหน้าอะไรด้วยเห็นว่ายังไม่มืดมันเปลืองสักเท่าไหร่ ฮะหรือว่า ประชด การไฟฟ้าที่ขึ้นค่าไฟฟ้า ขึ้นค่า เอฟ ที ขึ้นโน่นขึ้นนี่ ขึ้นทุกอย่างแม้กระทั่งค่าคนไปจด ไอ้ทะเบียนไฟฟ้าจดราคาไฟฟ้าก็บวกมา แม่มันจะรีดมันจะรีดเอาทุกอย่างเลยอย่างนั้นเราไม่ใช่คนไทยอย่างนั้นเราเป็นพวกเกาะเกาะเกาะห่วงยางลอยน้ำมาจากประเทศอื่นอย่างนั้นแหละ เออผมไม่รู้ว่าเป็นเป็นผมนะ จริงๆอะไรที่มันอารมณ์อร่วยกันได้ไม่ต้องไปบวกเบิกหนักหรอกแต่อะไรที่ไม่ต้องให้ก็ไม่ต้องให้อะไรที่ควรให้เนี่ย ก็ให้ไปเถอะ นะ เออมันมันคนไทยด้วยกันรัฐบาลไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยอ่ะใช่ไหมค่าไฟแพงค่าน้ำแพงเนี่ยไม่น่าเลยอ่ะมันไม่น่ามีคำพูดอย่างนี้ถ้าไม่ฟรีก็ต้องเสียบ้างแต่ว่าไม่เยอะนักแล้วก็ไปเก็บภาษีอื่นไปทำอย่างอื่นให้มันได้เงินมาชดเชยนะไม่ใช่ว่าอะไรอะไรก็จะเอาหมดขูดหมดแล้วคนมันรวยจนไม่เท่ากันน่ะ ใช่ไหมล่ะขูดจนซิบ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 ที่ใครที่เคยหมด มันจะเอามีดมากรีดขูดแควกแคลกทำอย่างก็เป็นปลาช่อนขอดเกล็ด แม่ ถอนขนห่าน เราก็แย่อยู่แล้วค่าไฟก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ใช้ไฟก็ไม่ได้จุดเทียนเดี๋ยวก็ไหม้อีก ใช่ไหมไอ้ขันดับเทียนอ้างว่าเป็นวาเลนไทน์โรแมนติกมันก็ทำไม่ได้ทุกวันน่ะไม่งั้นก็จะไม่จุดหรอกไม่เปิดหรอกไฟจุดเทียนมันอยู่บ้านอย่างนั้นแหละใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีใครเห็นใจอะชีวิตฉันมันช่างเศร้า ชีวิตฉันโดดเดี่ยวเหลือเกินครับท่านผู้ชม แม่ นี่ก็เหมือนกัน เออเปิดไฟแล้วทีอย่างนี้เปิดได้เออต้องรอให้มันมืด แต่ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องกลัวเพราะว่าผมขับรถเนี่ยผมชิดซ้ายตลอดแล้วก็ขับช้าครับท่านผู้ชมครับไฟเปิดเรียบร้อยคลานไปเพื่อจะได้คุยกับทุกท่านไม่รู้เป็นยังไงพอเวลาขึ้นรถเนี่ยมันจะอยากคุยบางคนพอโทรไปคุยเขาก็บอกนั่นอยู่ในรถละสิ บอกอ้าวใช่ครับทำไมพี่รู้ก็วันร้อยวันพันปีไม่เคยโทรมาพอขึ้นรถไม่รู้จะคุยกับใครเหงา ก็หาโทรคนนั้นคนนี้ฆ่าเวลาไป ไอ้ผมมันก็ แค่ ตัวละครตัวหนึ่งที่ตุนฆ่าเวลาใช่ไหมล่ะบอกไม่ใช่ คิดถึงพี่ก็เลยโทรมาไง ไม่ได้ฆ่าเวลาไม่อย่ามาพูดเลยอย่าหวานอย่าหวาน <laughs> รู้ทันครับท่านผู้ชมครับเวลาขับรถเนี่ยมันเป็นเวลาที่มีสมาธิที่จะคิดถึงคนนั้นคุยกับคนนี้เออไม่ได้เจอกันนานโทรไปหาสักหน่อยน้อยไม่เข้าใจเราหาว่าเรานี่ เป็นไอ้พวก โทรฆ่าเวลา <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ว่ากันไม่ว่ากันนะครับเมื่อกี้ก็พูดถึงเรื่องไฟป่าว่ามันไม่ได้เกิดจากไฟป่าหรอกคุณลุงไผ่บอกมันเกิดจาก ไฟคนมนุษย์โยนขี้บุหรี่มั่งจุดอะไรบ้านอะไรอยู่ในป่าก็มีคนนะอย่านึกว่าในป่าลึกๆนี่ไม่มีคนนะมันมีพอโผล่เข้าไปเนี่ยมันจะมีกลุ่มมนุษย์อยู่นะถ้าไม่เป็นชาวป่าจริงๆหุยเลยหุยก็จะเป็นไอ้พวก ลักลอบตัดไม้ทำลายป่าไม่งั้นก็เป็นพวก นักเดินป่าพรานล่าสัตว์หรือไม่งั้นก็เป็นพวก ว่าไอ้กรมอุทยานอะไรนี่แหละเข้าไปนะเพราะฉะนั้นก็มันก็เลยไฟไหม้กันได้แล้วก็ควันควันพิษมันก็จะเกิดขึ้นเป็นธรรมดาครับมันก็เป็นมานานแล้วแต่เมื่อก่อนเรามันไม่รู้ไงพอเดี๋ยวนี้พอเรารู้เราก็ไม่สบายใจใช่ไหมแหมมีการวัดวัดโอ้โห พี เอ็ม เท่านั้นเท่านี้ พี เอ็ม ไฟ ดอนสนระเบียบอะไรอย่างเงี้ย นัดดูกัน ว่ามันค่ามันเท่าไหร่อะไรยังไงผมก็ไม่ค่อยรู้เขานะครับ เรื่องมันอย่างนั้น ทีนี้ เราก็ จะหนีก็ไม่ได้บ้านมันอยู่ตรงนั้นน่ะจะสูดกลิ่นก็ยังดีนะได้ปิดปากเวลาไปไหนมาไหนอยู่แล้วมันก็ปอดก็สะอาดขึ้นบ้างเพราะโควิด แต่ว่ามันจะมันจะทำไงใส่หน้ากาก ดำน้ำดีไหมใส่หน้ากากดำน้ำมันถูกหน่อยใส่หน้ากากแล้วก็มีท่อออกซิเจนอะไรขึ้นไปน่ะนะเออมันก็จะได้ปลอดภัยไอ้ก็เหมือนเหมือนบ้านะไปตลาดก็มีเราอยู่คนเดียวเดินใส่หน้ากากดำน้ำติดท่อออกซิเจนเพราะเราหนีไอ้ไอ้อากาศพิษไงนะครับก็ หวังว่าหลายๆท่านนะครับก็คงจะปลอดภัยและก็ระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับว่า ทำไงจะให้พ้นจากไอ้พวกอากาศเป็นพิษได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่ง ที่น่าคิดก็คือว่ามีข่าวเดี๋ยวนี้ผมชอบดูข่าว ข่าวต่างๆก็จะเจอข่าวที่เรา คิดตรงคิดเห็นอยู่ อย่างกรณีของสุนัขพิทบูล ไปกัดคุณยาย พอลูกชายคุณยายคนที่เลี้ยงสุนัขตัวนี้มาไล่มันยิ่งกัดใหญ่เลยจนเขาตายอ่ะผู้ชายคนนี้คนที่เป็นเจ้าของพิทบูลอเมริกันพิทบูลผมก็อยากเลี้ยงนะผมว่ามันน่ารักดีกรามใหญ่ ตัดหูมาซะเจียนหูมาซะเรียวเชียหางก็ตัดซะ สั้นเชียกุดเชียนะ พี่อเมริกันพิทบูลสมัยก่อนไอ้พวกหมาบูเนี่ยมันคือหมาล่า ไอ้พวกนี้มันใช้คำว่า B U L L เนี่ยบูเนี่ยคือล่าไม่ว่าจะเป็นบูเทอเรียพิทบูหรือว่าบูลด็อกอะไรพวกนี้นะเป็นหมาที่ล่า สมัยก่อนก็กัดกันเป็นต่อสู้พวกต่อสู้นะเดี๋ยวนี้ก็ยังมีพวกหมากัดกันเอาหมามากัดกันแล้วก็พนันบางทีก็เป็น ตอนหลังบางอันก็พัฒนาไปเป็นคล้ายๆเป็นลักษณะของ การสวยงามความสวยงามเอามาเลี้ยงเล่นแต่ในคำว่าบูเนี่ยมันไม่ใช่ของธรรมดาหรอก มันต้องมีสายเลือดของนักสู้สายเลือดของสุนัขที่ เป็นนักล่า บูใช่ไหมพิทบูเทเรียนะ บูเทเรียแล้วก็พิทบูอเมริกันพิทบูแล้วก็บูลด็อก อ่าอะไรอีกอะอะไรอีกหลายบูไอ้พวกนี้ที่มีคำว่าบูบูเนี่ย เราต้องให้ความเอาใจใส่เขาต้องอยู่กับเขาเพราะเขาฉลาดแต่เขาคุมตัวเองไม่ได้ สายเลือดครับท่านผู้ชมมันมีจริง แม่เล่นไพ่ลูกก็มักจะเล่นไพ่ต้องมีคนหนึ่งในท้องที่ติด มันเป็นยีนครับท่านผู้ชมยีน นะเป็นพวกคล้ายๆว่า นิวเคลียสใช่ไหมแหมผมผมก็อยากจะทำตัวเป็นนักวิทยาศาสตร์แต่เขามั่งนะฮะ มันมีผลจริงๆนะโครโมโซมต่างๆจากพ่อแม่เนี่ยมันถ่ายไปเพราะว่ามันจะเป็นใครล่ะไอคนที่มันยืนอยู่นี่มันก็มาจากพ่อแม่ที่นิสัยอย่างเงี้ยพ่อแม่มันเป็นอย่างเงี้ยลูกมันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันเขาถึงบอกดูวัวให้ดูหางไงว่าเป็นยังไงสวยไหมและดูนางให้ดูแม่แม่นิสัยยังไงอ่ะลูกก็จะเป็นนิสัยอย่างนั้นซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันเอาสายเลือดมาที่มันกัดกันไงเกิดมามันกัดกันเลยนะมันจะต้องกัดเพราะมันคือบูล เป็นสายเลือดแห่งการต่อสู้ นะบางคนก็เอาไปล่าพวกนก อะไรพวกเนี้ยฝรั่งนกเกราส์เอาไปล่าบางคนก็ เลี้ยงไว้น่ารักให้มันดูน่าเกรงขามเฝ้าบ้านแต่นี่มันจะซื่อสัตย์ต่อเจ้าของมันอย่างเดียวอะ แต่เวลามันโกรธขึ้นมาเลือดมันขึ้นขึ้นมามันร้อนเนี่ยชาหัวหัวหัวร้อนชามันก็จะกัดแม้กระทั่งเจ้าของก็ตายมาหลายคนแล้วนะครับยิ่งเป็นญาติพี่น้องที่มาอยู่ไม่ได้เกี่ยวของเจ้าของเนี่ยมันก็กัดแน่นอน แต่บางคนก็บอกว่ามันรักเด็ก มันมันมันรักเด็ก มันชอบเล่นกับเด็กก็ชอบอาบน้ำชอบไปดูแลเฝ้าเด็ก เออแปลกผมก็ไม่รู้เพราะผมไม่เคยเลี้ยงอเมริกันพิทบูลทั้งที่ผมก็อยากเลี้ยงนะมันขามันกลางนะขามันแบบกลางอย่างกับเท้าเอวแล้วก็หน้ากรามใหญ่ตาดุหูเจียนหางกุดเยี่ยหูตัวตันๆขนสั้นๆว่า วิ่งมาอย่างนี้มันตามันนะแล้วแยกเขี้ยว เออมีเขี้ยวอย่างเงี้ย พร้อมที่จะกัดตลอดเวลา มันเท่ไง เขาบอกคนเลี้ยงหมาเนี่ย ดูได้เลยถามตัวเองก่อนก่อนที่คุณจะตัดสินใจเลี้ยงหมา คุณถามตัวเองก่อนเลย ว่าคุณนิสัยยังไง คุณอยากจะเลี้ยงใช่ไหม ไอ้พวกไอ้พิทบูลพวก บูเทเรียหน้ายาวๆคล้ายๆหมูอ่ะหน้าคล้ายๆหมู ตาเล็กๆหน้ายาวๆงอกออกมาเหมือนม้าเหมือนหมูไอ้เนี่ย ถ้าคุณคิดว่าคุณชอบเลี้ยงไอ้หมาพวกนี้คือมันมันกรามล็อกล็อกกรามนะครับ เวลามันไปกัดใครเข้าเนี่ยแม้ตียังไงมันก็ยิ่งล็อกใหญ่เลยยิ่งกัดต่อไปไม่ใช่มันอยากจะกัดแต่ว่ากรามมันล็อกมันหายโกรธมันถึงจะคลายได้ถ้ามันยังโกรธมันยังโมโหมันยังจะกัดอยู่ยิ่งล็อกใหญ่เลยยิ่งไปตีมันมันยิ่งตกใจยิ่งอะไรกรามมันยิ่งล็อกกระชากไม่ยอมปล่อยอ่ะนี่แหละครับ ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวว่า เอ่อต้องถามนิสัยของท่านที่จะเลี้ยงก่อน ถ้าหากว่าท่านเป็นมันแล้วมันกวนนะมันเกลียดนะไอ้ไอ้อเมริกันไอ้ไอ้ไอ้บูเทเรียหรือว่าอเมริกันพิทบูลอะไรพวกเนี้ยมันไม่ชอบหมาตัวอื่นมันชอบเป็นหนึ่งเดียวในใจ พี่นี่มีน้องหนึ่งในดวงใจ เสมอขอแต่เพียงเธอได้เธอที่ใจแดบแด อะไรอย่างนี้เป็นต้น คือมีหนึ่งเดียวในดวงใจครับ อเมริกันพิทบูลต้องการอย่างนั้นเพราะฉะนั้น คุณเลี้ยงเขาคุณต้องโอ๋เขาดูแลเขาอย่างดีถ้าคุณปล่อยปละละเลยทิ้งไว้ในกรงเขาก็อาจจะดุเพราะเขาเขาไม่ชอบ ที่จะถูกทอดทิ้งเขาเป็นหมาล่าสายเลือดมันเป็นมานานแล้วมันกลุ่นอยู่ในตัวของเขา เหมือนกระรอกเลี้ยงยังไงโตขึ้นมันก็กัดเหมือนลิงรักแทบตายพอผิดใจหน่อยมันก็กัด เพราะว่ามันเคยกัดเพราะมันคือ สัตว์ป่า อเมริกันพิทบูลหรือบูลเทเรียก็เป็นสัตว์ป่านะครับแต่เราเอามาเลี้ยงเพื่อถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูอย่างดี มันก็เลยเชื่อเรารักเรารักคนเลี้ยงมันเพราะว่าหวังจะได้กินข้าว พอเวลาไม่พอใจขึ้นมานะครับมันก็จะ ดุคนที่เคยเลี้ยงมันประจำก็บอกว่าเออ เราเลี้ยงมันแล้วมีความสุขจนมันตายไปก็มีนะครับมันดีกับเราจงรักภักดีจนตายก็มีแต่นิสัยอ่ะมันแต่ละตัวมันจะเหมือนได้ไงคนยังนิสัยไม่เหมือนกันเลย อเมริกันพิทบูลนี่ หรือบูลเทเรียนี่นะครับถ้าเราคนเลี้ยงเนี่ยต้องถามว่าเราเป็นคนนิสัยยังไงเพราะมันชอบไปรังแก ไอ้ลูกหมาตัวเล็กๆกว่านะฮะ ถ้าเราชอบ ประเภทว่ามันไปวิ่งกัด ไล่กัดหมา ชาวบ้าน จนขาเป๋ไปแล้ววิ่งกลับมาหาเราแล้วเราบอกเออน่ารักไอ้หนูน้อย ดีมากเออไปไปไปกัดอีกไปกัดอีกดีไหมมีหมาตัวไหนจะผ่านมาให้กัดอีกไหมถ้ามี ไปกัดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราเป็นคนนิสัยแบบนี้นะ เลี้ยงได้ครับควรจะเลี้ยง แต่ถ้าเราเป็นคนบอกเอ้ยไม่เอาด้วยอย่าไปกัดเขาไม่ควรทำเลยอ่ะมันเรื่องอะไรไปกัดตัวอื่นเขานะลูกฮะ เรียกหมาเป็นลูกอีกแล้ว นะลูกนะอย่าไปกัดเลยไม่เอาไม่เอาเขาน้องเขาไม่ได้มาทำอะไรหนูสักหน่อยแน่ อย่างนี้อย่าเลี้ยงครับ เลี้ยงไอ้พวกนั้นไปไอ้พวกไอ้ไอ้ปอมเมอเรเนียนหรือว่าพุดเดิ้ลไปไอ้พวกนั้น ประจบประจบเพราะเราหน้านะอย่านะมันเชื่อเรา <laughs> เพราะมันกลัวเราโกรธเราพูดอะไรมันฟังน้ำเสียงเราแล้วมันแสนรู้ไอ้ปอมเมอเรเนียนกับพุดเดิ้ลนั้นถ้าคุณนิสัยอย่างนี้นะ เออคุณก็เลี้ยงได้แต่ถ้าคุณนิสัยแบบเฮ้ยไปกัดมันเลยเว้ยสนุกเออลูกแม่น่ารักจริงๆทำไมไม่กัดมันให้มากกว่านี้ล่ะเออไปไปไปดีลูบหัวลูบหางอย่างนั้นค่อยเลี้ยงบูลด็อก ต้องถามนิสัยคุณเป็นคนยังไงด้วยนะครับก็ดีแหละครับก็ปรากฏว่าตายไปกัดตายไปเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กชนะไอหมาตัวเนี้ยแล้วสวยซะด้วยหน้าแด่น ก็ทำไงได้ครับท่านผู้ชมครับมัน อย่างนี้แหละ ต้องเป็นไป นะครับก็ว่ากันไปเวลาจะเลี้ยงสุนัขก็ต้องดูหน่อยเป็นภาระท่านผู้ชมหมาตัวหนึ่งเนี่ย เลี้ยงเนี่ยมันกินนะเราจะไม่ให้มันกินก็ไม่ได้บางคนก็รักมากให้กินเช้ากลางวันเย็นคิดแล้วเหมือนกับมีลูกอีกคนหนึ่งพอเขาบอกพอผู้หญิงบอก พี่ตุลคะ ไม่รู้เป็นไรเมนหนูขาดอะเดือนนี้ แล้วก็หนูแบบประจำเดือนไม่มาแล้วฮะ ประจำเดือนไม่มาโอ้โห เหรอ เหรอ <laughs> ทำยังไงอะเพราะอะไรเหรอเออวันนั้นพี่พลาดไป แล้วจะทำยังไงกันดี เนี่ยตกใจตื่นเต้น นึกภาพไปเลยครับท่านผู้ชมว่าลูกเนี่ยจะต้องมาอยู่กับเราอีกหลายปีมีลูกหนึ่งคนจนไปเจ็ดปีเราจะจนอีกเจ็ดปีแล้วเนี่ยภายในตั้งแต่วันนี้ที่รู้ข่าวเป็นต้นไป นะแล้วลูกมันก็จะกินสิเราต้องไปซื้อนมต้องไปเลี้ยงคุณรู้ไหมว่าคุณเลี้ยงหมาตัวหนึ่งอะเท่ากับคุณเลี้ยงลูกคนหนึ่งหมามันกินสามมื้อต้องมีกับข้าวต้องมีข้าวให้มันชามใหญ่ๆยิ่งเลี้ยงหมาใหญ่พวกหมาพันธุ์ใหญ่อย่างเงี้ยคุณต้องเจอ เพราะฉะนั้นคุณจะไปตกใจเลยเวลาใครเขาบอกเบนหมดประจำเดือนหนูไม่มาเดือนนี้ <laughs> นึกซะว่าคุณเลี้ยงหมาตัวหนึ่งเอาแต่จะคิดนะนะ มันยังแพงกว่าเลยป่วยเจ็บก็แพงกว่าสัตวแพทย์แมวหมาเดี๋ยวนี้ ใช่ไหมแพงกว่าลูกเราอีกลูกเรารัฐบาล บางรัฐบาลก็ยังเลี้ยงดูอยู่ยัง ยังให้เงินสนับสนุนให้รายเดือนรายปีอะไรแต่หมารัฐบาลไม่ได้มาช่วยอะไรเลยกินมื้อมื้อหนึ่งจุกเชียกินสามมื้อเหมือนกับลูกเรากินอย่างนั้นแหละนะครับอันนี้ก็เป็นบทเรียนว่าคิดดีๆก่อนที่จะเลี้ยงสัตว์คุณพร้อมไหมให้เขามาอดอยากๆเนี่ยเขาก็ดุอีกอ่ะกัดคนโน้นกัดคนนี้แล้วมันก็ไม่น่ารักไอ้หมาเนี่ยมันน่ารักมันต้องอ้วนพี ใช่ไหมไม่ใช่หมาแบบผอมแห้งใช่ไหมถึงซี่โครงโผล่มาซี่โครงขึ้นเป็นเป็นซี่ๆอย่างนั้นโอ้ยอย่าเลี้ยงเลยครับ เอาไปถวายวัดเถอะ <laughs> พระจะก็ไม่เอาท่านก็บอกอะไรอะไรชอบไปยัดที่วัดตลอด นะก็คิดดีๆก่อนเลี้ยงสัตว์หนึ่ง เรานิสัยยังไงสองมีสตางค์เลี้ยงเขาไหมถ้าป่วยพาเขาไปหาหมอได้ไหมอ่าไม่ได้ก็ ให้คนอื่นเลี้ยงส่วนเราก็ไปทำเป็นชื่อชื่นชม ตามไอ้ร้านที่เขาขายหมากันนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องของ เนี่ยสวครับท่านผู้ชม เฮ้ยมันไม่รู้จักหน้าที่ท่านผู้ชมตอนนี้มันบอกว่าจะพร้อมใจกัน ที่ ถ้าหากว่านักการเมืองเขาเลือกใครเป็นนายกแล้วพวกเขาไม่ชอบเขาก็จะพร้อมใจกัน มาไม่ลงคะแนนให้อะไรอย่างนี้นะเออหน้าที่ของสวคืออะไรอ่ะ เคยคิดไหมครับ ว่าเราตั้งสวมาเพื่ออะไรสมาชิกวุฒิสภา มีหน้าที่อะไร หรือว่าเป็นนักการเมืองด้วยเออตั้งพรรคการเมืองไปเลยเดี๋ยวนี้เปิดหน้าเปิดตาไม่อายท่านผู้ชม ไม่อายเลยออกมาบอกตามตรงว่าพวกกลุ่มของฉัน ฉันไม่ชอบใครฉันก็จะไม่เลือกเอ้ามันเกี่ยวอะไรกับคุณคุณเป็นสวกินภาษีเงินเดือนประชาชนน่ะ ใช่ไหมเนี่ยผมเห็นแล้วโอ้โหเศร้ามากเลยนะจะต้องปิดสวิตช์หรือว่าต้องยกเลิกไปเหอะแล้วเลือกตั้งกันใหม่เอาพี่พูดกันตรงๆผมก็ไม่รู้ว่าใครมั่งนะแต่ผมคิดว่าไม่ใช่หน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาแน่ในการที่จะมาลงคะแนนถ้าคนนั้นจะได้เป็นประชาชนเลือกมาแต่เขาไม่ชอบอ่ะ ไม่ใช่เลือกคนที่เขาชอบเขาก็จะพร้อมใจกัน ไม่ลงคะแนนให้ไม่อะไรเฮ้ย นี่รู้ตัวรู้หน้าที่ตัวเองมั้ยเนี่ยบ้าเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนี้ไปกันใหญ่แล้วนะท่านผู้ชม ผมเนี่ยไม่ได้ยุ่งเรื่องการมงการเมืองหรอก แต่พอผมได้ไปดูข่าวเห็นเข้าเฮ้ย นี่เดี๋ยวนี้อะไรก็ได้หมดแล้วนะอะไรก็ มัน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 บิดเบี้ยวผิดเพี้ยนไปเมื่อไหร่มันจะมีอัศวินม้าขาวเป๊ะ ตรงเป๊ะมาให้จัดบรรทัดฐานบ้านเมืองของเราสักที ให้มันถูกต้อง จะเอายังไงเราไม่รู้จะวนไปยังไงและไม่ถูกใจพวกมันมันก็ออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะอย่างนั้นจะอย่างนี้อะไรไม่ใช่หน้าที่ของสวไป ไม่พอใจลาออกไปไปตั้งพรรคการเมืองนั่นเออผมก็จะเลือกก้าวไกลสักหน่อย สงสัยจะไปเลือกเพื่อไทยอีกแล้วไปเลือกให้มันแลนสไลด์ไปอีกแล้วมันจะได้มาขับไล่แต่ก็ไม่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  ขี้เกรงใจ เพื่อไทยแลนสไลด์ซะเลย ขี้เกรงใจเดี๋ยวก็ไปดีกับเขาอีกอะ ต้องก้าวไกลเท่านั้นมันถึงจะเด็ดขาด มันถึงจะเอาจริง เอาจริงแน่นอน มันไม่ได้เราไม่ชอบการเมืองก็ ทำให้เราของขึ้น <laughs> นี่นี่ความดันขึ้นเลยเนี่ยความดันขึ้นคนแก่เขาห้ามโกรธ นะอ่าแล้วนี่อะไรกันล่ะจะมืดซิกแล้วขับขับรถมาเหงาเหงาคุยกับแฟนๆได้แป๊บเดียวมืดแล้วเอาอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นก็ขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมขออนุญาตผมไม่ได้อ่านชื่อแต่ละท่านคุณรุ่งนภาคุณนภาสันโอ้เอาเป็นว่า ไม่กล้าก้มเลยเนี่ยมันมืดจริงๆนะเนี่ย มันจะมีโดนตำรวจจี้ไหมเนี่ย เฮ้ จะโดนตำรวจจี้ไหม ชักกลัวเหมือนกันนะเนี่ยเอาเป็นว่า ผมขอหยุดการคุยตอนนี้ก่อนนะ แล้วผมจะทำตัวซุ่มๆเงียบๆนะไม่งั้นไม่แน่นะเดี๋ยวนี้อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปหมดไม่รู้ใครเป็นใครอันตรายอันตราย พบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้ วาเลนไทน์ขอให้ทุกท่านมีความสุข ในวันวาเลนไทน์ด้วยส่วนผมก็ ก็อยู่กันไปเดี๋ยวมันก็คนท่านที่ไม่มีแฟน ไม่มีใครเอาดอกไม้มาให้ไม่มีใครเอาเค้กมาให้ก็คิดซะว่า มันก็คือวันวันหนึ่ง ในปฏิทิน เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนทุกวันที่ผ่านมานะครับ ไม่เป็นไรแต่คนไหนที่เขามีความสุขเขากำลังเขาได้เข้าเข็มก็ปล่อยเขาไปนะครับ ให้เขามีความสุขไป สุขวันนี้วันหน้า มันอาจจะไม่สุขก็ได้ถ้าเราอิจฉาเราก็คิดอย่างนั้น <laughs> เอาละครับเดี๋ยวลาแฟนๆไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้วาเลนไทน์ขอให้ทุกท่านมีความสุขตั้งแต่คืนนี้เลยนะครับสวัสดีครับ